เพียวแอร์ รักกันเคยมีความรู้สึกดีๆให้กันนั่นแหละ ไม่รู้ว่าดีไปอ่าน Bitter Sweet ได้นะคะ จะมีผลงานอะไรต่อไหม อาจจะมี หรือเปล่า ไปถาม Motion Mind แต่คิดว่าบทเรื่องหน้าน่าจะ advance ขึ้นไปอีกนะ ก็คงต้องทำการบ้านเยอะๆ เพราะว่าการเป็นพี่เพียวนี่ก็ถือว่า ยากนะ แต่ว่าผ่านมาได้ คือ ป้าไก่ทำอะไรอยู่คะ ป้าไก่ TikTok ไม่แจ้งเตือนอะไร <laughs> เมื่อกี้เพิ่งขาย Merry Go Round ไปเองนะ รู้ไหม
เธอคงไม่ได้เลือกเราที่ฉันเสียงกันคงไม่ได้ตั้งใจ ที่รักกัน
อ้วมเก่งอ่ะ
ใจ
เก่งมาก เมื่อกี้บอกว่า อุ้ย ถ้าอยากติดตาม Love เพียวต่ออ่ะ อยากรู้ว่าชีวิตเขาเป็นไงอ่ะ ไปตามชีวิตเขาใน Merry Go Round
ความสัมพันธ์ ของเธอและฉันเธอบอกว่าฉัน
ใครชอบเจ็บทุกทางบ้างคะ ฟังเจ็บทุกทางกันทุกวันหรือเปล่า
ก็พูดมาเลยตรงๆว่ารักของเธอ
Hi Japan คิ้วมันหายไปไหนเนี่ยตรงเนี้ย ทุกวันสิหนูแน่นอนอยู่ละ เราฟังเรื่องตลก รอก่อน เดี๋ยวรอมีมูดเล่าเรื่องตลกแล้วเดี๋ยวจะมาเล่า
ฉันคงไม่ได้คิดอยากจะเจอกันเพราะว่าคนนั้นเจอกันทุกวัน
เจ็บทุกทางเจ็บทุกวัน
คนที่เคยรักคนนั้นไม่มีเวลา เมื่อก่อนไม่มีเวลาเธอยังมาหาตอนนี้เธอมีเวลาเธอก็ไม่เคยมาหากัน จะให้ฉันคิดยังไง
เชลลี่ไปไหนไม่รู้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้เชลลี่น่าจะ ทำอะไรของเขาอยู่ คุยกับพันนาวก่อนได้นะคะ เออถ้านั่ง ดูท่านั่งดิ คิดถึงทุกคนนะก็เลยมาคุยด้วย ขอกำลังใจอะไรอ่ะ หายเห่ามา เห่า เดือนนี้มีงานที่จะเจอ2วันนะคะ ก็คือวันที่24กับวันที่29เป็น24ไปงาน ฮาโลวีน ที่สยามค่ะ แล้วก็วันที่29ไปงานมายาทีวีค่ะ แต่จริงๆเหมือนจะมีอีกงานหนึ่งนะ นาว อยากพูดเรื่องพี่เพียวอีก ช่วงนี้ยุ่งมากแต่คิดถึงพันดาวเสมอครับ ยุ่งใช่ไหมครับ สู้ๆนะครับ ฟังเพลงของ Gracia Bumps ดีกว่า อุ้ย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 กดผิดกดผิดกดผิด
I took the 405.
Hi เวียดนาม
I drove 100 miles an hour to forget you. And I blew through the traffic light. If I were to go tonight,
ฟังเจ็บทุกทางทุกวันเลยค่ะ
I'd regret you.
ทำไมต้องเป่าผมให้กัน
You
แค่เป่าผมให้เฉยๆ ช่วยเหลือกันค่ะ
And how you walk away so easy. It's almost like you like to let me down.
สอบสู้ๆครับ
Half of me, could you leave it and go back to when we
ตามประสาคนสนิทกันใช่
The fact that I miss you around.
มีประโยคนึงที่ทัดใจมาก คืออ่านในจดหมายที่ พี่สาวแฟนคลับคนนึงเขียนให้ใช่ไหม เขาบอกว่า เขารู้สึกกับพันดาวเหมือนเป็นเพื่อนเลย พันดาวก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันว่าแบบ เราเหมือนเพื่อนกันเลยอะ แบบว่า ไปไหนเราก็ต้องมีแกดิวะ อะไรอย่างเงี้ย แบบรู้สึกดีนะหมายถึงว่าที่แฟนคลับ มองเราอย่างเงี้ยเพราะเราก็รู้สึกว่าเราอยากให้หลายๆคนได้ใกล้ชิดกัน ไม่ได้อยากรู้สึกห่างเหินอะไรเงี้ย ก็เลยแบบรู้สึกทัดใจมากกับประโยคนั้นนะ แบบเพราะเราก็รู้สึกว่าเรา ไม่ได้รู้สึกว่าอยากเป็นคนไกลสำหรับแฟนคลับอยากรู้สึกว่าเป็นคนใกล้ๆกัน
You forgot me overnight, didn't
So cute. Am I? จะอ่านหนังสือแล้วมีหนังสือที่แนะนำไหมคะ ก็มีนะคะ เล่มนี้นะคะ Merry Go Round นะคะ ซื้อได้ที่บูธอะไรไม่รู้ แต่ว่ามัน309 บาท
I took the 405.
ไปตามได้นะคะที่งานหนังสือ พี่นักเขียนเขาไปแจกลายเซ็นด้วยนะ วันที่ 12 ตุลาคม เวลา 4 โมง ใครมีเล่มแล้วนะ เอาไปให้พี่นักเขียนเขาเซ็นได้เลยวันนั้นอะ คิดถึงนะคะหมวยเล็ก หมวยเล็กก็คิดถึงทุกคนครับ
Go back to when we were speaking. I hate the fact that I miss you around.
ขอท่าแมวหน่อย
Just like a joke, I show you don't talking. I know you're close. I see you through the smoke. You play your show and watching. And if history's clear, someone always ends up in ruins. And it seemed like fate becomes what the hell was I doing?
คือถ้าแบบไม่ได้คุยจ้อเรื่องไหนก็จะเงียบงี้แหละทุกคน นั่งอ่านทุกคนคอมเมนต์ Do you have next series? Please stay tuned. I really miss Melbourne. Wanna go back to Melbourne. มีน้ำหอมกลิ่นที่ชอบไหม จริงๆแล้วชอบกลิ่นแบบ floral floral ออกไปทางหวานๆ แต่ว่าไม่ได้เลี่ยนอะไรเงี้ย ที่เคยใช้อยู่ประจำจะเป็น ลังโคมกีโด ทิ้งปุตง Hi Colombia. อะไรนะครับเนี่ยทุกคนคุยอะไรกันอยู่ครับ คุยเรื่องเดียวกันไหมครับเนี่ย ทุกคนมีคำถาม คือ ผมก็อยากตอบแหละแต่ว่า คำถามมัน เยอะมากๆเลย เติมหมวยได้ตรงนี้ครับ อ๋อถ้าเป่ามือมันจะเป็นอย่างนี้ เสียงขี้อ้อนสุดๆฮ่านั่นสิไม่มีคนให้อ้อนไงครับ กบอะไรบินได้ คืออะไรคะกบบินได้好不好你好不好ลองโทรหาไหมคะโทรหาใครล่ะคะ เชลลี่เหรอเชลลี่โทรไปแล้วเมื่อกี้แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวขอทำงานขอแต่งรูปก่อนนะ我很好宝宝 <laughs>
骄傲是脆弱的外表，最怕我的心你不要，能不能继续对我哭，对我笑，对我好，继续让我为你伤，为你疯，陪你老，你好不好？好想知道。
我在学习中文。
回忆不丢掉，
นี่พูดจีน
需要你在身边，陪我吵，陪我
红发
好的我把过去，坏的我都关掉，好想听到你坚决说爱我，
我叫发发，
不去那一秒。
让我发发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 ก็คือ เรื่องตลก ที่ไม่รู้ตลกของพันดาวแต่ตลกทุกคนไหม ก็คือวันนั้นพันดาวไปเจอ พี่ผู้ใหญ่คนจีนมา แล้วเขาบอกว่าชื่อที่อากงตั้งให้พันดาวที่ชื่อว่าจางหงฟา <laughs> มันเป็นชื่อที่ traditional ในประเทศจีนมาก แล้วเราก็ฟังแล้วก็อ๋อค่ะ แล้วเขาก็บอกว่า ช่วยใช้ชื่อเล่นที่แฟนคลับเรียกได้ไหมที่ใช้ชื่อว่าฟาฟา ให้แฟนคลับเรียกว่าฟาฟาแบบนี้ต่อไปได้ไหม เพราะทำไม เพราะว่าจางหงฟาคำว่าหงฟา เป็น ศัพท์ที่ traditional และมันเหมือนกับคำว่า ถ้าเปรียบของไทยอ่ะ มันจะเหมือนชื่อสมหญิง สมชาย สมรักในประเทศจีน มันค่อนข้างที่จะแบบ เก่าแก่มาก มันเหมือนคนอายุประมาณ 70-80 คืออากงตั้งให้พันดาว อากงเสียไปนานแล้วแหละ แต่ว่าเขาตั้งให้ตั้งแต่ตอนเด็ก ทีเนี้ย ต่อไปนี้เราจะไม่เรียกกันว่าจางหงฟานะ เราจะเรียกชื่อเล่นกัน โอเคไหม หัวเจ้าฟาฟา โอเคไหม ให้เรียกว่าฟาฟาเฉยๆ จากหงฟา เรียกแค่ฟาตัวข้างหลัง เป็นฟาฟา ถ้าคนจีนฟังอยู่นะคะ ก็让我发发
对我笑，对我
好不好？
继续让我为你伤。
จางหงฟา is so traditional แต่ no one ไม่แบบไม่มีใครบอกเลยจนกระทั่งแบบมีคนมาบอก ก็คือ ค่อนข้างที่จะเขินมากนะคะ แต่ว่าก็เป็นชื่อที่อากงตั้งให้แล้วก็ใช้ตั้งแต่เด็กนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ขำๆนะ แต่ว่าก็ <laughs> คนจีนก็เรียกแค่ฟาฟาก็พอ เพราะว่าคนจีนจะมีเรียกสองชื่อคือค่ะ คือจางไทไทกับฟาฟาทีเนี้ย เราก็เห็นเขาเรียกก็โอเค ก็เรียกตามที่แฟนคลับเรียกก็ได้ คือตลกพันดาวไม่รู้ตลกทุกคนไหม เพราะว่าพันดาวเล่าเรื่องตลกไม่เก่งไง จังหวะมันแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ไหนมีใครอยากทราบอะไรอีก ตลกตลกไม่คนเดียว <laughs> เออพันดาวคือสมหญิงในภาษาจีนอ่ะ คือแย่มากเลย 전별 Okay, one fact that I wanna tell you guys, Pandao means thousand stars. So when you use the translator, Pandao is gonna be thousand stars in the translator. เรียกที่รักแทนได้ไหมคะ ได้ค่ะที่รัก มันต้องเรียกที่รักตลอดไปนะคะ แต่เรียกที่รักกี่คนละคะคนเนี้ย 안녕 자기야 ฟาฟาที่รัก 자기야 네 네 여기 여기요 밥 먹었어요.ฟาฟา好可爱谢谢เป็นไลฟ์มิกซ์ภาษานะคะ ดีขึ้นแล้วครับ How many tattoo do you have? Just one.
อยากเจอแล้วเมื่อไหร่จะได้เจอนั่นสิอยากมีงานเยอะๆเหมือนกันนะ เดี๋ยวไลฟ์ไปแป๊บนึงจะไปแล้วมาให้เห็นหน้าเฉยๆ วันนี้พันดาวโสดไหม อยากให้โสดไหมล่ะคะ รอยสักพันดาวเป็นรูปแฟรี่2ตัวค่ะแตะมือกัน ที่มันเป็น2ตัวเพราะว่าเราเป็นเจมินาย ก็เป็นคนคู่นะคะ ตอนแรกจริงๆเราอยากสักเพิ่มแต่ว่าด้วยหน้าที่การงานเนาะก็เลยแบบยังไม่อยากให้มีอะไรเยอะเพราะว่าเราต้องมีบทบาทนู่นนี่ ก็เลยเพื่อความง่ายเพื่อความคล่องตัวเนาะก็ยังไม่สักเพิ่มดีกว่า ก็เดี๋ยววันพุธนี้นะคะจะมี Roller Coaster Uncut EP 8 ลงทางช่อง YouTube นะคะก็อยากให้ ทุกคน ดูเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกัน หมายถึงว่าพูดถึงมันกันเป็นครั้งสุดท้าย แบบ Official เพราะว่า ก็ คงไม่ได้แนะนำตัวว่าเป็นพี่เพียวแล้วเนี่ย แต่ว่าตัวละครพี่เพียวก็จะเป็นตัวละครที่อยู่ในใจเรา ตลอดไปเลยแหละเพราะว่ามันเป็นผลงานชิ้นแรกของเราแล้วก็ เป็นสิ่งที่เราตั้งใจมากๆเลย ต่อให้เราจะมีไปอีกกี่เรื่องเราก็จะรู้สึกว่า เราตราตรึงกับตัวละครนี้นะ แล้วก็เราเคารพ และ รักบทประพันธ์นี้มาก ไม่รู้ว่าทุกคน จะรู้สึกอย่างที่เรารู้สึกไหมแต่ว่าสิ่งที่เราทำไปทั้งหมด เรารักสิ่งนี้มากจริงๆ ถึงแม้ว่าในวันนี้เราอาจจะยังไม่ได้เป็นคนที่เก่งมากแต่ว่าเราก็จะยังพัฒนาต่อไปแล้วก็ในช่วงวันที่ผ่านมาเราก็รู้สึกว่าเราเต็มที่กับงานของเรา เป็นอย่างมากแล้วค่ะ ในเท่าที่ตอนนั้นมีนะแต่ว่าต่อจากนี้ก็จะอยากพัฒนาไปให้มากๆขึ้นไป แต่การเป็นเพียวก็คือ เป็น เหมือนบันไดขั้นแรกที่ เราก้าวมันขึ้นไป ด้วยแรงทั้งหมดที่มีเท่าที่มีตอนนั้น แล้วก็ ถึงแม้ว่ามันจะหนักแต่ว่าเราตั้งใจก้าวมันมากเราเลยรู้สึกว่าการที่เราขึ้นมาบันไดขั้นนี้ เมื่อย้อนมองกลับไป ทุกอย่างมัน ที่เกิดขึ้นแล้วมันดีทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกขอบคุณมากเวลาคนชอบสิ่งที่เรา ทำไปอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าโอเคมันอาจจะมีคนที่ ไม่ชอบหรือว่า ยังไม่เห็นความตั้งใจของเราอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่า เราทำเต็มที่แล้วแล้วก็ อย่างที่เราเคยเขียนไปก็คือ ในเมื่อ คนที่เขียนเขา ชอบที่เราเป็นพี่เพียวได้ขนาดนี้เราก็รู้สึกว่าเรา ไม่เสียใจเลยอะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเรารู้สึกดีกับตัวเองมากๆที่ เขาเห็นเราเป็นพี่เพียวในแบบที่ เขา แฮปปี้กับมัน ถึงแม้ว่าตอนที่เขาเขียนมันอาจจะยังเห็นภาพไม่ชัดแต่พอเราได้มาเป็นตัวละครเนี้ยมันทำให้เขารู้สึกว่าเออใช่เนี่ยแหละเพียวเราก็รู้สึกขอบคุณมากๆเพราะว่า ท่ามกลาง สิ่งที่เราผ่านมา เราก็รู้สึกว่าเรา เจอสิ่งสิ่งนี้เราอ่านสิ่งสิ่งนี้แล้วเราเข้มแข็งอะเรารู้สึกว่าเออใครจะพูดไงก็ช่างอะ เรา เป็นเพียวในแบบที่คนเขียน อยากให้เป็น เราพอใจแหละ แล้วก็หวังว่า ทุกคนจะรอ ผลงานเรื่องต่อไปนะคะไม่รู้ว่ามันจะอีกนานหรือเปล่าแต่ว่า เรา จะให้ความมั่นใจทุกคนได้ว่า เราจะไม่หยุดพัฒนาตัวเอง อย่างที่ทุกคนเห็นมาตลอดแหละว่า ในเวทีแรก เรา สั่นเป็นนกแค่ไหนเวทีต่อมาเราจะดีขึ้นเสมอเราก็ จะให้คำ กับทุกคนว่าเราจะดีขึ้นเสมอ เราจะไม่หยุดแค่นี้แน่นอน จะปล่อยทุกคนไปนอนแล้วนะคะ 4 ทุ่มครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันในเน็ตนะทุกคน แต่ถ้ามีงานอะไรอัปเดตก็เดี๋ยวจะรีบบอกให้ทุกคนมาเจอเลยนะ ก็บ๊ายบายนะครับ Take care.